ไม่
ไอ้โต้งเปิดบอร์ดอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้เปิด
เพิ่งมาทำอะไรเนี่ยมาดูบอร์ดเหรอ
แต่ไอ้ไนท์นี่โดฟามิงโก้นี่คือดูดอยู่ใช่ปะล่ะ
ไอตัวเออมันมีไอเออไอตัวพีทอะแบนแม่งเลยไอพีทอะ
ไม่
ไอ้โต้งเปิดบอร์ดอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้เปิด ไอ้เหี้ยปิดเสียงไงวะ
เพิ่งมาทำอะไรเนี่ยมาดูบอร์ดออกเลยกูนี่ดูบอร์ดอยู่กูกลัวที่ไหน
แต่ไอ้ไนท์นี่โดฟามิงโก้นี่คือดูดอยู่ใช่ปะล่ะ
กูกูกินยุเขียวอ่ะลูกน้ำไอ้สัตว์ตัวพีทอ่ะแบนแม่งเลยไอพีทอ่ะ
มีเปล่าคนที่อยู่ในปาร์ตี้นี้เปล่ามิสเซอร์นี่เปล่า ปิดเสียงเหี้ย เหี้ยปิดเสียงไงวะ
มาทำอะไรออกเลยกูดู
ไอ้ไนท์นี่โดฟามิงโก้นี่คือดูดอยู่ใช่ปะล่ะ
ของแม่งแพงจนหงุดหงิดเลยเว้ย
ลูกน้ำไอ้สัตว์ตัวพีทอ่ะแบนแม่งเลย
อ่าทำไมเดมิต้นไม่มีเสียงอะ
มีเปล่าคนที่อยู่ในปาร์ตี้นี้เปล่ามิสเซอร์นี่เปล่า
ของแม่งแพงจนหงุดหงิดเลยเว้ย
แปดสิบเก้าเปอร์อะไรเยอะ
อ่าทำไมเดมิต้นไม่มี
นี่เล่นจนอัพเลยปะ
ไม่ไม่พรุ่งนี้ต่อมันต้องทำงาน
พี่ยอดปิดบอกนะเว้ยพี่จ๋าย